สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ครูพจน์จะมาทำไข่ม้วนค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ นมสด1ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลให้กับไข่ค่ะ ครูพจน์ใส่ปูอัดค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ตีให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ครูพจน์ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใช้ไฟอ่อนทอดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไหม้ค่ะ ค่อยๆให้ไข่สุกค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ ไข่สุกแล้วนะคะ ค่อยๆแซะนะคะ เราจะค่อยๆม้วนค่ะ เทน้ำมันอีกนิดนึงนะคะ ก่อนทอดค่ะจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ ใครอยากได้ไข่ที่เป็นม้วนหนาๆก็เพิ่มไข่ได้นะคะ ทำหลายๆชั้นค่ะ ไข่ก็จะหนานุ่มค่ะ สุกแล้วนะคะ นำไข่มาหั่นให้พอดีคำค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมคะท่านผู้ชม นำไปจิ้มกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือซอสสุกี้ก็ได้นะคะ รับรองอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
And I know.